โอเคเราอาภัพรักแต่เราอาจจะโชคดีเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะ
ค่ะ ก็หวังให้เป็นอย่างงั้น
ใช่ไหมหนูอาจจะผ่านกรรมเวรล็อตสุดท้ายที่หนูทำมาแต่ภพที่แล้วตอนนี้หนูโอเคแล้วนี่จริงไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้น
เออมีคนเขาก็เมาส์เมาส์กันต่ออีกนะคะในฐานะที่หนูก็แบบไปไหนมาไหนในวงการไฮโซก็ว่าในความเป็นจริงเธอก็แรงไม่เบา
อืม
มีปาต้งปาร์ตี้ข้ามวันข้ามคืน
<chuckles> อุ๊ย ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
อุ้ยไม่เบาเขาว่าอย่างนี้จริงไหมคะอีฟดูหนูเรียบร้อยหนูไม่น่าจะเปรี้ยวขนาดนั้นน่ะ
<chuckles> ไม่บอก อืมไม่ ไม่ข้ามวันข้ามคืนหรอกค่ะ ก็มีไปวันเกิดเพื่อน เพราะว่าหนูเป็นคนมีเพื่อนเยอะอะค่ะ หนูก็ไป เพื่อนก็ดีใจเรามา เหมือนเพื่อนมาหาเรา เราก็ดีใจ แค่นั้นน่ะค่ะ ไม่มีใครอยู่เช้าว่าเพื่อนหนูอายุเยอะ ๆ ทั้งนั้น
หนูขาและไอการที่หนูไปเที่ยวไปปาร์ตี้ข้างนอกคนที่เขารักหนูเขาอาจจะคิดไหมคะว่าหนูออกไปเปลืองเนื้อเปลืองตัวข้างนอก
ทำงานทำการ อ๋อ ไม่อะค่ะ คือบางทีเราก็ต้องออกไปข้างนอกบ้าง ถ้าอยู่ในห้องเดียวเราก็เครียดนะคะ
แล้วทำไมหนูไม่เอาเขาไปด้วยเราจะได้สบายใจกัน หรือว่าหนูไปไหนหนูไม่ชอบเอาผู้ชายไปด้วยหนูชอบไปหาเอาข้างหน้ากรุบกริบ
<chuckles> ก็ ก็มี มีเขาไปด้วยนะคะ แต่บางทีบาง บาง บางงานเขาติดงานประชุมเช้า เขาก็ไม่ได้ไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะน้องน้องอีฟคะมีคนเขาบอกไหมคะว่าหน้าหนูคล้ายกับนางเอกช่องหลายสีอยู่คนหนึ่ง
<chuckles> บ่อยมากค่ะ
เหรอคะ
ถ้าวันไหนไม่มีคนทักนี่จะแปลกค่ะ ถ้าทักนี่ไม่แปลก <chuckles>
เหรอคะมีคนเขาก็เมาส์กันว่าเธอเอารูปแพนเค้กแล้วเดินเข้าไปร้านเสริมสวยแล้วก็บอกหมอว่าหมอคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ เออ เอาอย่างงี้เลย
อีฟต้องการหน้าแบบนี้เลยค่ะเท่าไหร่คะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยอ่ะ
โอ้ โอ้โฮ ใช่ค่ะ คนเมาท์เยอะมาก แต่ว่าหนูว่า หนูไม่ได้ตั้งใจทำอย่างงั้น หนูแค่ หนูทำจมูกอะค่ะ ยอมรับทำจมูก
แต่หน้าหนูคล้ายนะคะเดียนเดียนอยากให้ทางทีมงานเตรียมรูปเปรียบเทียบให้เดียนดูหน่อยได้ไหมคะช่วยคลิกเดี๋ยวนี้เลย น่ะอันนี้ใครคะ
<chuckles>
อันนี้น้องอีฟหรือแพนเค้กคะ แพนเค้กใช่ไหมคะ
<chuckles> โอเคค่ะ เขาสวยกว่าเยอะค่ะใช่
ไม่ค่ะหนูลองทำหน้าใกล้เคียงเขาหน่อยสิคะทำพยายามทำหน่อยสิคะคุณพระเอามันใกล้กันจริงๆ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะโกรธหนูไหมเนี่ย <laughs>
ไม่โกรธหรอกค่ะหนูหนูไม่ได้เจตนาเราเกิดมาเราเลือกเกิดไม่ได้เราเกิดมาสวยอ่ะ
เออ หนูก็ดีใจนะ คือตั้งแต่หนู ด พอหนูหน้าเหมือนเขา อย่างเงี้ย คนก็ เออ รู้สึกดีกับเรา อะไรอย่างเงี้ย บางทีแม่ค้าให้ของฟรี <chuckles>
เขานึกว่าหนูเป็นแพนเค้ก
ใช่ค่ะ ขอถ่ายรูป บางทีหนูแบบ อุ๊ย หนูไม่ใช่ค่ะ เขาบอกไม่เป็นไร ถ่ายไปอวดลูก แบบว่าจะหลอกลูกว่าเจอแพนเค้ก
เหรอแต่หนูก็ไม่เคยไปโกหกใครต่อใครว่าเดียนเป็นแพนเค้กแล้วก็ไปออกรับงานอีวงอีเวนต์แทนเขาใช่ไหมคะ
<chuckles> ไม่ค่ะ อุ๊ยไม่ค่ะ ไม่ ไม่ ไม่กล้าค่ะ มัน มัน มันไม่ดีค่ะ
เหรอคะ
<laughs>
<coughs> ประทานโทษนะคะหนูหน้าหนูทำอะไรมาเยอะไหมคะ
ทำจมูกอะค่ะ แล้วก็มีจัดฟันบ้างแค่นั้นน่ะค่ะ
ดัดฟัน
ใช่ หนู
แล้วก็ทำจมูก
ใช่ค่ะ
แล้วหนูไม่ได้ไปฉีดแก้มตรงนี้เหรอคะ
อุ๊ย อันนี้หนูเป็นคนอีสานน่ะค่ะ มันเลยโหนกขึ้นมา
เหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นคนอีสาน มันก็เลยน่าจะเป็นโครงหน้าคนอีสานนิดหนึ่ง
อ๋อคนอีสานจะมีตรงนี้
ใช่ค่ะ จะมี
แล้วที่มีตรงนี้เหมือนคางหมูนี่จากภาคอะไรคะ
อันนี้หนูอยากเอาออกมากค่ะ
เหรอคะไม่ค่ะนี่ของฉันเยอะมากเลยค่ะลูกค้าและคางแหลมของหนูหนูเสริมซิลิโคนหรือเปล่าคะ
มัน หนูไม่ชอบ หนูอยากเอาออกมาก อ๋อ ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ได้
อันนี้ก็ของแท้ของหนูเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วเออทำไมเป็นคนที่แบบโชคดีโชคดีแล้วผิวขาวเป็นหยวกกล้วยเนี่ยล่ะคะหนู
<chuckles> แล้วก็ทานอาหารเสริมอะค่ะ ที่ขายอยู่
อาหารเสริมที่หนูขายเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อหนูกินเสร็จแล้วหนูได้สวยขนาดนี้เลยเหรอคะ
มันก็ทานอาหาร
เออมีคนเขาบอกว่าหนูพยายามโพสต์รูปเทียบแข่งกับคุณแพนเค้กบ้างจริงหรือเปล่าคะ
อุ๊ย ไม่ค่ะ ไม่ๆๆเพราะ
ไม่เคยเลยเหรอคะจริงเหรอคะ
มันอาจอาจจะมีบางรูปที่บางมุมเหมือน คนก็จะมาเม้นต์ "อุ๊ย เหมือน" อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็แบบ เฮ้ย ตายแล้วเขาจะ แฟนคลับเขาจะมาโกรธเราไหม อะไรอย่างเงี้ย
อีฟคะอาจารย์อยากจะถามอะไรหนูหน่อยได้ไหมคะหน้าหนูเนี่ยทำอะไรมาบ้างคะเนี่ย
หนูทำจมูกค่ะ
จมูกอย่างเดียวเหรอ
แล้วจัดฟันแค่นั้นค่ะ <chuckles>
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แก้มเกิ้มหนูไม่ได้ฉีดเหรอ
หนูเป็นคนต่างจังหวัดอะค่ะ คนอีสาน ก็มีโหนกนิดหนึ่ง <chuckles> หนูอยากเอาออกเหมือนกันนะ
เหรอคะ
มันทำให้หน้าดูใหญ่อะค่ะ
แล้วคางแหลมมาคะหนูไปทำมาหรือเปล่าใส่ซิลิโคนอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่มีค่ะ
อันนี้ของแท้เหรอคะ
ของแท้ค่ะ
เหรอคะเห็นได้ข่าวว่าหนูเออจะไปเสริมหน้าอกหน้าใจแล้วก็โพสต์รูปนั่นนี่ตกลงหนูจะถ่ายแบบนูดแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่ถึงขั้นนูดอะค่ะ เราเป็นผู้หญิงเราก็อยากจะถ่ายอะไรสวย ๆ เก็บไว้เนาะ ไว้ เผื่อ เฮ้ย แก่มา เฮ้ย ตอนสาว ๆ แล้วก็มีรูปดูเล่น ไรเงี้ย
หนูจะไม่กลัวคนเขาเมาส์มอยเหรอคะว่าผัวทิ้งก็เหวี่ยงผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันดูยังไงยังไงก็รู้รู้สึกมันเป็นเขาเรียกอะไรคอนเซปต์ของผู้หญิงที่ช้ำรักก็จะแก้ผ้าประชดอะไรอย่างเงี้ยแล้วในที่สุดก็หาผัวใหม่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยหนู
<laughs> เออ ไม่ ก็ ก็ คนก็คิดได้อะค่ะ แต่ว่าหนู หนูอยาก หนูอยากถ่ายอยู่แล้วอะค่ะ
เหรอคะ
หนูว่ามัน มันสวยอะ หนูยังชอบดูเลย เวลาคนสวย ๆ ถ่าย อย่างพี่แอน วรา อย่างเงี้ย เขาสวย ก็ชอบดู ก็อยากถ่ายเขา
หนูก็เลยอยากจะ
อยาก <chuckles>
จำเริญรอยตามรุ่นพี่
ใช่ค่ะ ก็อยากมีรูปสวย ๆ ของตัวเองบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ
เก็บเป็นคอลเลกชันเนาะ
ใช่ๆ
เออได้ข่าวมาว่าหนูก็ยังไม่พอจิตพอใจหน้าอกหน้าใจตัวเองด้วยเหตุผลอะไรล่ะคะ
ยังค่ะ เพราะพอไปเทียบกับพวกรุ่นพี่อะค่ะ หนูเห็น หนูรู้สึกว่าหนูอนุบาลมาก <chuckles>
เหรอคะ
ใช่ ยังต้อง โอ้โฮ ต้อง ต้องใส่ถุงเท้า สี่ ข้าง <chuckles>
ตอนนี้หนูมีงานอะไรในวงการบันเทิงบ้างไหมคะน้องอีฟ
อ๋อเขามีติดต่อถ่ายแบบอะค่ะเยอะมาก
ถ่ายแบบอย่างเดียวแล้ว
แล้วก็มีพิธีกรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคะละครละครถ้ามีคนมาติดต่อหนูจะเล่นไหม
หนูรับค่ะ หนูอยากเล่นแบบบทตลกค่ะ อยากเป็นแบบพี่กุ๊บกิ๊บ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบ
เหรอคะ
ใช่ หนูอยากให้ความสุขกับคนอื่นนะ
เป็นนางเอกก็ได้นะ
ไม่เอา <laughs>
หนูอาจจะน้ำตาร้องไห้ง่ายเพราะหนูช้ำรักมาก่อนมาบอกเสียใจพระเอกด่าอ้าวออกมาทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยอินนะคะ
<laughs> หนูว่าผู้หญิงอารมณ์ดีมันมีเสน่ห์กว่าอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคหนูยังกล้าพูดว่าผู้หญิงอารมณ์ดีมีเสน่ห์กว่าขนาดมีเสน่ห์นะคะยังโดนเหวี่ยงมาเลยตั้งสองปียังใช้เสน่ห์ไม่รอดเลยนะยะ
อุ๊ย ดัง <chuckles>
น้องอีฟคะอาจารย์ถามหนูหน่อยสิคะเวลาของเราใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะ
น้องอีฟสมมุติว่ามีเพื่อนผู้หญิงที่นั่งชมรายการอยู่ เขาก็เป็นหลายๆคนที่เป็นแบบหนูนะ รักใครก็รักจริง รักแล้วไม่เผื่อเลยอย่างเงี้ย
ค่ะผู้หญิงเป็นกันเยอะ <chuckles>
หนูเจอแล้วว่าหนูมีอะไรจะบอกเป็นอุทาหรณ์กับเพื่อนสาวไหมคะ
ค่ะ ก็
เชิญค่ะ
อยากจะบอกผู้หญิงทุกคนนะคะ เรารักตัวเองก่อน แล้วเราต้องมองความเป็นจริง อย่าไปเพ้อฝัน ผู้ชายชอบสร้างนิยาย สร้างอะไรให้เรา ให้เรารู้สึกว่าเราอยู่บนสวรรค์เราเป็นนางฟ้าค่ะ อีฟเจอมาแล้ว เรารักตัวเองดีที่สุดค่ะ แล้วก็ ห้าสิบห้าสิบ อะ อย่าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ <chuckles> รักพ่อแม่ดีที่สุดค่ะ